อ่านเลยพี่นุชเล่า
ข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง
ให้พี่นุชเล่าหรือให้ใครอ่านไอ้ปังไอ้นุ่นก็อ่านได้นู่นน่ะไอ้เจ้านุ่นน่ะใบเตยอ่ะใบเตย
ใครอ่านได้บ้างใครอ่านได้
เขาอ่านไม่เป็น
มาเลยใครอ่านเก่งๆ
เอา
อ่านได้
ยกมือขึ้น
ใคร
ใบเตย ได้อ่านได้อ่ะ
ใครอ่าน
ได้
เตยก็อ่านได้
อ่านเลย
อ่า อ้าวหนึ่งสองสาม
ลูกบ้านคืนหนึ่งพ่อแมวเรียกประชุมลูกบ้านวันหยุด
อ่ะนั่งข้างในนั่งข้างใน ครับอีกครับอีก
เดี๋ยวช่วยกันอ่านเดี๋ยวช่วยกันอ่าน
คราวนี้ เราไปเที่ยวป่ากันดีกว่าชัยโย ไปเที่ยวป่าไปเที่ยวป่า สัตว์ทั้งหลายพากันดีใจ จะได้ไปเที่ยวป่า
อ่ะ
อ้าวหน้าต่อไป
คนไหนคนไหนต่อ
อ้าว
ต่อไป
อ่านต่อแล้วอ่ะ
ใบเตย
เอาใบเตยอ่านสิลูก
เตย ครับ
ใบเตยใบเตยแล้ว
รุ่งเช้าทั้งหมดออกเดินทาง
อ่ะดันดันเลย
มุ่งหน้าเข้าป่า ใหญ่ใกล้หมู่บ้าน พวกเราไปเที่ยวทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดียวอร่อยจัง ข้ามหน้าหรือเปล่าอะข้ามหน้า
<laughs> เอาอ่านใหม่นี่
อ้าวผิดผิด
เราจะเอาอะไรไปกินดีล่ะ
เอา
แม่แมวปรึกษา เอาของที่ทำง่ายๆ ใครๆก็กินได้ รู้แล้วข้าวไข่เจียวไง ใครๆก็ชอบกินทำง่ายดีอร่อยด้วย แม่กระต่ายเสนอชโยข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว ไม่เอาไข่เจียวหมูสับ
ไม่เอาขอเจียวหมูสับ
อ่านต่อเลยลูก
เอาเลย
อ่านเอายัง
อันไม่เป็น
เอา
มันยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่อ่ะ
ลองเลย
บางบอลไม่เห็นมาใกล้ๆเลยลูก
เราทั้งหมดออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่ใกล้หมู่บ้านพวกเราไปเที่ยวทำข้าวไข่เจียวเดี๋ยวเดียวอร่อยจัง
อืม
เหมียวเหมียวห้องห้องอูดอูดอีดอีดจีดจีดจิบจิบ สัตว์ทั้งหลายร้องเพลง ประสานเสียงกันอย่างคลึกครื้น
อ่านบ้างดี
อืม
พี่เตย
อ่านมั่ง
อ่ะ พี่นุชอ่านบ้าง
อุ๊ย
อ่านมั่งอ่านมั่ง
ยากด้วย เมื่อถึงชายป่าใกล้หมู่บ้าน หมาน้อยขอแวะเก็บต้นหอมในแปลงที่ปลูกไว้เฮ้ยลักขโมย <laughs> อ้าวต่อไป
ทั้งหมดเดินทางมาถึงเนินทุ่งริมบึงใหญ่
ใบเตย ใบเตย
จึงวางสัมภาระเตรียมก่อกองไฟและแบ่งงานกันทำ
อ่า
พี่เตยพี่ปอมพี่
นึกว่าข้ามอีกเหรอ
พี่ปอนพี่ปอนพี่
ปอน
อ่ะพี่ปอม
ปอนพี่ปอน
พี่ปอนพี่ปอนอ่านลูก
อ้าวพี่ปอน
อ่านอ่านอ่าน
ข้าวสุกแล้วส่งกลิ่นหอมฉุย
พี่ปอน
ทั้งหมดช่วยกันเตรียมทำไข่เจียว
อือหือ
โอ
อันนี้อ้ยาก
อือหือ
ยอ้าว
อ่านหน้านี้
อี
โอ้ยเอา
แย่อ่ะ
ใคร
คนละหน้า
เราอยากอ่านเนี่ย
อุ้ย
อ่าเนย
โอ้ย
อ่านไม่ได้
เนย
อ่านอ่านเลยอ่าน
เลย
อ้าวเนยเนยฝั่งโน้น
เนยครับ
โถ
เนยฝั่งโน้นเนยฝั่งโน้น
ในขอฟังนี้
อยากอ่าน
เดี๋ยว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 
อะไรต้องจะเอามั่ง
อ่านละ
เอาก็เอา
เดี๋ยวตองเอาตองอ่านเป็นเหรอ
มาหั่นหั่นหั่น หมาหยิบต้นหอมมาซอยซอยซอย
หมูหยิบใบตำลึงมาเด็ดเด็ดเด็ดกระต่ายหยิบถั่วฝักยาวมาหั่นหั่นหั่นหนูหยิบมะเขือเทศมาหั่นหั่นหั่น นก
เนี่ยเมื่อคืนที่เขาอ่านนี่แล้วเสร็จแล้วก็จะกินข้าวกลางดึกกัน
มา เด็ดเด็ดเด็ด
อืม
ป้า
ให้เอาให้ตองมา อ่ะพี่ปอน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 นะ
เมื่อ
ลืมไปอ่านไม่ได้
ไว้เรียบร้อยทั้งหมดก็ตอกไข่ใส่ กะละมัง
กะละมัง
แล้วก็ตีตีตี จนขึ้นฟอง ใส่
ข้างนู้น
อ่ะ เอาตองตองตองมาอ่ะตองอ่ะ อ่ะตองให้ตองอ่านมาอ่ะตองเราอ่านดิอ่านได้ยังอ่ะอ่านดิ
ใส่ผักใส่น้ำปลา
เหยาะ
เหยาะ
เหยาะเหยาะเหยาะ
เหยาะ
เอออ่านได้
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก ขนาดอยู่อนุบาลนะ
โอ๊ยเบา
เทน้ำมันลงกระทะ รอจนกระทะร้อนชี หน้านี้นะ
อ่ะ
เทไข่
เอาขออ่านน้องก่อนให้น้องก่อน
ลงไปชู่
ชู
ไข่ พองฟูขึ้นมาแล้วฉี่
เขิน
เด็กให้มีความสุขไง
ๆเบาๆเบาๆเบาๆเอาเบาเบาเบา
เอาให้
พร้อมกันโอ้โหดิหนึ่งสองสามโอ้โห ไข่เจียวเหลืองฟู น่ากินที่สุดเลย
อ่ะใครจะอ่าน
ตาเนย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 
โอ๊กเลยไม่ฝึกไม่อยากอ่านกันบ้างเลยเหรอลูก
ไข่ใส่ปากอ้ำอ้ำอ้ำอร่อยดีอร่อยดี
ต่อไปเยอะมาก แต่พอเหมียวนะ
เอาเหมียวเอาเหมียวอ่ะ
สัตว์ที่เที่ยวเล่นจนเย็นแล้วทั้งหมดจึงเดินกลับบ้านร้องเพลงประสานเสียงกันอย่างสนุกสนาน พวกเราไปเที่ยวทำข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยจังเหมียวเหมียวห้องห้องอูดอูดอีดอีดจิบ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 
เอาพี่เตยพี่เตยเยอะมากให้พี่เตยอ่านแล้ว
พี่เตยครับ
พี่เตย
ไข่เจียวหมูสับไข่เจียวกุ้งสับไข่เจียวปูไข่เจียวหอมใหญ่ไข่เจียวหอมแดงไข่เจียวต้นหอมไข่เจียวมะเขือเทศไข่เจียวดอก
สโหน
ไข่เจียวดอก
ขจร
ขจรไข่เจียวถั่วฝักยาวไข่เจียวพริกหยวกไข่เจียวใบมะกรูดไข่เจียวกระเทียมดองไข่เจียวผักกาดดองไข่เจียวหัวไชโป๊ไข่เจียว ตั้งฉ่ายไข่เจียวหมูแฮมไข่เจียวเบคอนไข่เจียวเนยแข็งไข่เจียวกุ้งแห้งไข่เจียวหอยนางรมไข่เจียวไส้กรอกไข่เจียวไส้กรอกอีสานไข่เจียวกะปิไข่เจียวชะอมไข่เจียวหมูหยอง
อันนี้อีกอันนึงและอื่นๆอีกมากมาย เอาหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว